ค่ะ สวัสดีพี่น้องปองกูพี่น้องปองไปเด้อค่ะ
วันนี้เรามาอะไรคะ
วันนี้เรามา
พี่ไส้ทางไพ่มงคลสตูดิโอครับ
เรามาเจอใครคะ
มาชมอาณาจักร
มาเจอพรอภิรดี
เป็นครั้งแรกโอ้สิบ่โดนพี่นุชสิบ่โดน
ว่ากันโดยบังเอิญพี่น้อง
สิบ่แปล2 ปี
เลยนะคะ ขอลูกสาวโดยบังเอิญเวียงนะคะ
ผมบ่ได้เข้ามานี่ยัง
เวียงนะคะ นี่น่าดีใจไหม
นี่สั่งกระโดดไหมครับ แล้วเป็นปีแล้ว ปีกว่า
ผู้จักว่าเขาเจ้าไล่อยู่นี่จ้ะ ไปเชิญพวกมาท่วม
เงียบดีเว้ยสร้างไพ่เนี่ยเอาพี่น้องเอามัน อยู่ข้างในเห็นปะ ครับผม
อันนี้นะคะมาที่สตู
นี่ล่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจ๊ไหนนี่เจ๊หาให้เจ๊หก
อันนี้เรามาเยี่ยม ชมนะคะสตู
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่น้องเบียงก็มาแล้ว ขอคิวเอ้าที่ไหนก็มา ครับครับ
เจสี่กำลังลงหน้านะคะ
กำลังลงหน้าค่ะด่วนมากเลยค่ะ
สู้ๆค่ะ
นี่ครับน้องเวียง
พยาบาล หนูติดตาม
เพชรลำเพื่อนเพชรลำ
เพชรลำเพลินแล้วก็คุณแม่คุยกัน
ครับผมครับผมขอบคุณมากขอบคุณมาก
เขาจะเปลี่ยนในข้อกัน เอาหนึ่ง
เอาที่ไปอีกโอ้ยบัดนี้ละบัดนี้ได้กัดคนอีก
เอากระเทือนลายเจ้าคือบ่ซื้อหน้ากากสีขาวมันงุ่มเลย
แมนอยู่
บ่ได้เขาสิมาเขาลงทุนเลยไม่ได้แบบเดี๋ยวก่อน
แสดงว่านี่ใกล้สิฮอดคิวแล้วใกล้สิฮอดคิวแล้วครับ
ที่คนมุกสดที่นี้ได้พี่น้องหาที่มุก
เดี๋ยวจะได้ติดต่อว่าเขาการเข้า เอาแล้วจนฟันกับเหมือนที่ปุ่มเทไปแล้ว วันนี้คือจากขวาน
อ๋อ ดีโอ้ อยู่ด้านหลังตะกี้มองนี้เป็นมองตีตู้ ผู้ใหญ่บ้านมาตุกน้องเวียงก็มาแล้วครับ
โกดังนะคะ
เสียงมัน เสียงมันด้วยยันเห็นเบียร์
เดี๋ยว เมื่อใด เปิดโตดีๆเดี๋ยวจะ เชิญน้องมาซอยได้ครับได้ครับได้ครับ
วันนั้นเราเจอกันอยู่ไง
โอเคโอเคโอเค โอเคครับ
ข้างใน
เดี๋ยวมาใน
แม่แล้วหนูเป็นแต่งตัวมาค่ะ
ตามสบายนะครับ
สบายลูกตามสบาย
โอ้โห
นี่นะ
ทำเก็บเสียงแบบนี้เห็นไหม เสียหน่อยเขาทำ
คิดว่าเป็นผู้ใดคิดว่าเป็นผู้ใด สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครบทีมครบทีม
กินข้าวด้วยกันกินข้าวด้วยกัน มามามา
สุดยอดเลย สุดยอดข้างในสุดยอด
เอาเดี๋ยวหาโต๊ะมา
มากินตำบักหุ่งมาดิ
เดี๋ยวปู่ไปเอาโต๊ะให้อีกสักแป๊บ
เอาเลย
นั่งตรงนี้เดี๋ยว
ตามสบายเด้อ
นั่งกันเนี่ยผมนั่งนี่ก็ได้ดิ
พี่ว่าป้อนผมจะมาเนี่ย
โอเคในช่างไฟทีมงานน้องพกโอ้
นั่ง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 ก่อนเลย ไม่กัดหมาไม่กัดหมาไม่กัด หมาไม่กัดหมาไม่กัด นั่งก่อนนั่งก่อนสุดยอดสุดยอด
ลบมุมกล้อง
สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวหาได้มาสู้จินฮะ
เตียงเลย
โอ้ดีใจเราไม่ใหญ่
พึ่งไม่เห็นเทียเนี่ย ที่บอกปีกว่าเราบอก
ห้อยกะปี
เปลี่ยนแปลงไปเหมือนโอ้ยจะมาปวดปวดจะน่าสนุก งามเนาะเฮ็ดใหม่ดีแล้ว
ทีมงานกำลังทานข้าวกันนะคะพี่น้อง
อันขึ้นอยู่อันได้คว้างนั่นแล้วไปมาเลยมาแบบนี้โอ้เปลี่ยนไปหมดแล้ว นั่นแหละก็เขาไปนั่งเรียนอยู่หันแล้ว จ้า
เข้าไปดูข้างใน
ขออนุญาตด้วยลุงไปทางในเดี๋ยวนึงจ้า
โอเคเขาต้องกัน
จ้าตามสบายค่ะ โอเคเลยโอเคเลย เวลามันมาตรฐานตัวแบบนี้ มาตรฐานเลยเห็นไหมข้างบนเขาก็ตรงนี้
ใช่
เดี๋ยวเก้าตัว
ตอนนี้
ยังว่างหอน แอร์ด้วย นี่คือที่ อาจารย์นักดนตรี
มองเรียงงัวก่อน บอกงัวเขาเลย มาตั้งแต่ตอนที่ได้เห็นกล้องเห็นบอก จะเสียงหน้าหน่อยอยู่
เข้าไปดูข้างใน
ขออนุญาตด้วยลุงไปทางในเดี๋ยวนึงจ้า จ้า
โอเคเขาต้องกัน
จ้าตามสบายค่ะ โอเคเลยโอเคเลย เวลามันมาตรฐานตัวแบบนี้ มาตรฐานเลยเห็นไหมข้างบนเขาก็ตรงนี้
ใช่
มงคลสตูดิโอ
เดี๋ยวเก้าตัว
ตอนนี้
ยังว่างหอน แอร์ด้วย นี่คือที่ อาจารย์นักดนตรี
มองเรียงงัวก่อน บอกงัวเขาเลย มาตั้งแต่ตอนที่ได้เห็นกล้องเห็นบอก จะเสียงหน้าหน่อยอยู่
วันนี้ก็จะมีเป็นผู้อื่นกันแน่นอน เกียร์ท้องเกียร์เสียแล้วโดมยังอีก2 เดือน โดม2 เดือนแล้ว2 เดือน
ต่อไปเพชรลำเพิ่น
จัดเพชรลำเพลินเท่าตัวจัดตัว
<laughs> ต่อไปเพชรลำเพลิน
น้อมรับอยู่แล้วแม่
เนี่ย ว่าจากไหนเพชรลำเพลินเฮา
จวดอย่างเดียวเลยโอเคเลย
เป็นไงเวที แบกหลัง
จัดการฟาดบุญด้วยเฮา
มาคือพอได้สมัยเขียนเอาสมัยตะกี้
ถือว่า เอ อ
ผู้ใหญ่บ้านเขียนเอาตะกี้
นี่พยาบาลเฮ็ดตัว
นี่ฟ้า
โอเค เอาแล้ว เออเนี่ยครับหลานสาวผมโตแล้วสุดยอดครับพี่น้องครับฝากพี่น้อง
อยากขึ้นจริงๆเอา
อยากขึ้นจริงๆวะนะเห็นบ่เนี่ย
FC ร้องวันนี้เลย
อยากร้องเพลงจริงๆ
โอ้อยากร้องจริงๆเลย
เอาไหมล่ะจะร้องไหมวันนี้
ไม่วันนี้ไม่
เอาฝากพี่น้อง FC ครับเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับสร้าง
นี่
เดี๋ยววันหน้าจะมาขึ้น
ไพ่กับ ด้วยความหักความแพงกับพยาบาลครับด้วยความหักความแพงกันมายาวนานเนาะทิมกันบ่ได้ครับทิมกันบ่ได้
โอ้ ตั้งแต่สมัย 10 กว่าปี
เพียสิรอคอยกันเป็น10 ปี
คบกัน แต่โดนพุ่นเนาะ คบกันนี่ว่าแปะ20 ปีพุ่นเด้ครับอยู่กับอ้ายเราแต่ว่าเรามาร่วมงานนี่ก็ประมาณจักโอ้ 10 ปีแล้ว10 ปีแล้วนี่ครับ
20 ปี ครับ 8-9 ปีเกือบ 10ปีแหละครับ อยู่น้ำกันครับอยู่น้ำกัน
แต่ว่าลืมแก่นกันมาแต่ใดครับนี่
ครับ
จนได้มาอยู่น้ำกันเอาจริงนะ <laughs> นี่ครับของแท้
แกะกันบ่ออกพี่น้องแกะกันบ่ออกซ้ำข้าวเหนียวปั้นแก่นๆล่ะพี่น้องแล้วก็แกะกันบ่ออกครับฮัก
ของแท้ของแท้ จริงๆแล้ว
พี่น้องซ้ำยันหัวกันออกมา
ครับมาทุกๆปีเนาะผมเนาะ
ครับ แม่น
แล้วก็มาดูพร้อมเนี่ย
มาดูพร้อม
ตั้งแต่โควิดรอบใหญ่มานี่เกือบ2 ปี มื้อนั้นมาเทีเดียวประมาณปีกว่าแล้วมาแบบ
ครับแม่น
เนาะบ่ทันได้
ยังโครงสร้างบ่ทันได้จังซี่
สร้างให้เพิ่น โอ้นี่เข้าเดียว
เฮ็ด2 เดือนน่ะ2 เดือนเนี่ยถือว่าก็เกินคาด กับไฟฝันก็บ่คิดว่าสิเป็นผลสำเร็จแล้วเร็วปานนี้ดอกแต่ว่าก็เป็นอานิสงส์
ครับ
หลายๆส่วนครับ พระครูก็มาซอยแหน่ ที่จริงเฮาน่าจะไปเอาไปถวายเพิ่นพระครูก็มาซอยวัดละแสนกว่า160,000 170,000บ้านโนนงามเฮาเนี่ยพระครูบ้านโนนงาม
ถือว่าเป็นบุญบารมีของเจ้าของเฮ็ดไว้ตัว
ครับ พระครูวัดบ้านน้ำอ้อม
ครับ
หนูชอบไหมคะ
ชอบ
อยากร้องเพลงเวทีนี้ไหมคะ
อยาก
อ๋อ เป็นยังไงบ้างไหนวันนี้เป็นยังไงบ้าง
อยากจะส่งเป็นสาย
เป็นยังไงบ้าง
นี่ชอบว่าอยากขึ้นแบบจริงๆขึ้นแบบขึ้นในเวทีได้แบบโชว์ใหญ่อ่ะ
ขึ้นเวทีเหรอคะ
ใช่
แสดงว่า
เวทีนี้เลยเหรอคะ
เดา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 
โอ้ ไหนลองขึ้นไปชั้นนี้แล้วก็เดินลงมาดูสิ อืม
ด้วยความฮักความแพงกับด้วยบารมีจากองค์กรเฮาครับเพิ่นแพงเพิ่นมา หลายกันเฮามาต่อยอดต่อยอด
อันนี้นั่ง
คือเฮาก็สิบ่ปากัน
หักแพงครับหักแพงหักแพง
สวยค่ะ
นี่ครับไอ้ไส้สร้างไพ่มงคลสตูดิโอ เรื่องเสียงเราเห็นน้อยยังก่อน
แม่นเลย
ยูทูบเอา
ยูทูบกับช่อง
เพิ่นมาเห็นเพิ่นมักพี่น้องเพิ่นมัก
สตูดิโอ สตูดิโอโอ้ย
เป็นสัดส่วนดี
อยู่น้ำกันตลอดครับกันไปเหตุการณ์งาน
โอเคเลยพี่น้อง เป็นสัดเป็นส่วน
ครับตั้งแต่หลายปีมากเพราะว่าเขาเป็นคนดูแลระบบจัดการ ระบบเครื่องเสียง
เปลี่ยนสเต็ปไปเพราะว่าสเต็ปว่ามาไม่กับไม่เก้าหรอก
เดี๋ยวเราจะพาไปชมศิลปินนะคะ ศิลปินที่
วันนี้ที่สตูก็มีงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้ไหนๆแล้วก็มาแล้วนะมาดูศิลปินกันค่ะ
วันนี้มีใครบ้างคะ
วันนี้ก็มีพี่เวียงแล้วก็ศิลปินหลาย ๆ คนนะคะที่มาที่นี่
พี่เวียง พี่โบดำลำซิ่ง แล้วก็ใครอีกคะ
แล้วก็ไม่รู้
เจ๊อะไรคะ
เจสี่ค่ะ
เจ๊สี่ก็มานะคะวันนี้
หรือว่าเจ5 หรือว่าเจ6เจ7อะไรนะ ไปดูกัน
<laughs>